สวัสดีครับมื้อนี้สิมาตำบักหุ่งสู่กิน พริก5 เม็ดครับครบอายุครับ ใส่กระเทียม3-4 กีบใส่ไปโหลด ซื้อรถมาใส่ครับ บ้างที่เขาตาเด้อล่ะตำนะ
รสไม่ใส่อะใส่เท่าไหร่
นิดเดียว
นิดเดียว
โลนึงเหลือนิดเดียว นี่ มะเขือเทศ มะเขือนี่มันมะเขือธรรมดาเด้อเป็นมะเขือเทศ
มะเขือบวชแล้ว
ตำมาให้ละเอียดใส่กันไปโลดตำไปโลด จะบักนาวบักนาวปลูกเองครับเป็นต้นอยู่สวนนะครับบักนาว หลายครับ หน่วยใหญ่สามหน่วยน้ำเต็มกระมังครับนี่ น้ำบักนาวนะ
ลงทั้งเปลือกเลยครับ
โอ้ยใส่ทั้งเปลือกเลยครับ
นัว
กินได้เบิดหลาย อันนี้บักเขือเปรี้ยวเพื่อนบักเขือเปรี้ยวนี่ปลูกเอง
เอา อันนี้ก็ปลูกเองเหมือนกันใช่ไหมครับ
ปลูกเองครับหลังบ้าน
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
หลังนี่นะครับหลังบ้านนี่นะครับ
โอ้ อ้าวอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ปลาร้าครับ ปลาร้ามาจากร้านพิยาครับ ซื้อมาเมื่อวานนี่ เมื่อคืนเมาเหล้าเมียเสียตู้เย็นไปลากกินเบิดขวดนึงนึกว่าไอ้ชาดำเย็น โอ
อันไหนอัน้นี้ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ยขวดเท่าไหร่
ย 20 บาทครับ
ไหนไหนขอดูกราหน่อยครับตัวกรา
นี่ครับเนี่ย20 บาทครับนี่ร้านพิยาครับ
อันนี้ไม่ต้อง
ใส่หน่อยนึงครับน้ำตาลครับ
ไม่ อ๋อ
มันตัดเผ็ดตัดเค็มได้นะครับ
โอ้โหสี
น้ำตาลนะครับ
นัวดีจัง
โอ้โห
เฮ้ยหอมเลยนะหอมขึ้นมาเลย
สีสันนี่เป็นตะแสบครับ
หอมจริง
น้ำลายไหลเลย
เอาแล้วมาแล้วเส้นเลย
ใส่เส้นเข้าไป
แล้วมะกอนี่ซื้อมาป่ะครับเนี่ย
บักกอกับหลังบ้านครับหลายครับ
โอ้โห
วันนี้วันหยุด ก็เลยตำส้มตำสู่หลานกิน
อือหือ
บุญนะเป็นตะแสบครับ นัวนัวขอชิมครับ
อร่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อยแล้ว
แซ่บอีหลี นัวนัว ถ้าสิกินนะครับร้านพิยาเลยครับพอกันเลย
โหกลิ่นขึ้นมาเลย
ตำแบบบ้านๆครับนี่ไม่มีหยังหลายเลย ปลาร้าปูกับปลาใส่
ไปแล้ว อ่ะไหนชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อยครับมือเลยใช่ไหม
มือเลยครับ
ขอข้าวเหนียวหน่อยครับขอข้าวเหนียวหน่อยข้าวเหนียวหน่อยเรากินข้าวเหนียวดิอร่อยไหม
นัวนัว นัวนัว แซ่บหลาย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่เขาส้มตำครับ อร่อย
อืม
ไก่ย่างส้มตำเข้ากันเป๊ะ
นะครับ เติมน้ำชาหน่อยเติมน้ำชาหน่อยครับเติมน้ำชาหน่อย อันนี้น้ำชาจากไหนเนี่ย
ร้านเคยซื้อมาฝาก น้ำจ้า
โจวาด
โน่มีน้ำซุปก็เลยกินน้ำซ่าแทน
โอเคไป